น่ารักอ่ะ
เห็นแล้วแบบว่าดีใจอ่ะ
วันนี้นะครับดีใจมากๆนะครับที่เจอกับทุกคนนะครับนานๆจะได้ออกคอนเสิร์ตกับน้องชายนะ
นี่ คือ ไอชีวิตประจำวันน่ะก็อยู่ด้วยกันบ่อยอยู่หรอก ชีวิตประจำวันน่ะก็อยู่ด้วยกันบ่อยอยู่หรอกแต่ว่านานๆทีจะเอาชีวิตประจำวันมาโชว์บนเวทีอย่างนี้นะฮะ อบอุ่นมากอบอุ่นมากวันนี้ตั้งแต่ลงสนามบินมาแล้วนะครับลงเครื่องบินมานะครับ
ถูกต้อง มากันเต็มไปหมด
โอ้โหให้พึบครับ นะฮะแบบเต็มสนามบินนะครับดีใจมากเป็นภาพบรรยากาศที่แบบว่ามาขอนแก่นทีไรก็ดีใจทุกที
ไม่น่าเชื่อนะว่าเวลามีคอนเสิร์ตคู่กันครั้งแรกเนี่ย แล้วจะได้มาเล่นในถิ่นของพวกเรา
โอ้โห
อย่างแรกเลยนะคือที่นี่ก็เป็นคณะแพทย์เป็นถิ่นของฤทธิ์
เป็นถิ่นของลิศเองนะฮะ
อีกอย่างหนึ่งคือที่นี่คือขอนแก่นก็ถิ่นของพี่
นั่นไง เพราะฉะนั้นคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็พูดได้ว่าเราทั้งสองคนต่างเป็นเจ้าถิ่นนี่ นะครับขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่คอนเสิร์ต Rit and Tono The Charity Concert for SRINAGARIND Day Fund ซึ่งแปลเป็นไทยว่า
จริงๆเนี่ยปรึกษากันก่อนตอนอยู่ข้างๆเวทีเนี่ยว่าจะส่งอะไรมาเนี่ยแปลว่าอะไร
ก็แปลว่าคอนเสิร์ตริทและพี่โตโน่ คอนเสิร์ตการกุศลเพื่อกองทุนวันศรีนครินทร์นี่ แหม
ขอโทษทีไม่ได้เรียนคณะแพทย์
เฮ้ยพี่พูดอย่างนั้น
แต่ก็เด็กนักศึกษาแพทย์ก็น่ารักทุกคนนะ
เฮ้ย
อะไรผมว่าเดี๋ยวจะมั่วกันไปใหญ่ ไหนๆเนี่ยที่นี่ก็เหมือนถิ่นของฤทธิ์พี่ว่าฤทธิ์เปิดก่อนดีกว่า
ฮะ โอ้โหได้เลยพี่ เอาเป็นว่าณตอนนี้เดี๋ยวให้พี่โตโน่ไปพักก่อนนะครับมาฟังนี้ก่อนแล้วกันขอเสียงพี่โตโน่ด้วยครับ